ยังมีสุตังยีกลางสมัยยังวกกว่าพาลาสียงวิหารตีอิสิติปตินี่มีคาใจอัตตะละโคพักกว่าปัดจาวะตขียาภิกขุอามันเตสีธีวะมีภิกขเวอัตตาบับพจิเตนะนะเสวะภะปายโยจายังกามีสุกามะ So, lại đi gắn nyo, nyo, gắn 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 อันเตอโนะปะคำมะมะจิมะปฏิปทาต่ถากติเชนะอะภิสัมพุทธาจักขุเัลลานียานาเคลนีอุปสมัยอภิญญาสัมโพธายานิพานายัตสังวปิสังวิปัตีอัตตมาจะสาพิขาเวมัจิมาปฏิปทาต่ถากตเตนะอภิสัมพุทธา

a yang ko sa vi ka vi ma chi ma pa ti pa ta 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 ka te na a vi sam pu ta ja ku ng ga la ya na ka la ko pa ni ta ng pi tukang. vi tu ka ti pi tukang. ka ng pi tukang. ka ng ma la m ya n pi tu ka ka pa li si wa tu มหาจักสุปายาธาปีทุกขะอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิสัพมิปโยโคทุโคยามปิชังนะและพันติธรรมปีทุกขังสร้างหิเตนะปัญจุปันทานักขันธานาทุกขาปิทังโคปะนิทังพิฆเวทุกขะสมุทะโยอริยาสจังยายันตันหะปโน ะวิกานันทาลักะสหคตาตัดละตัดลาภินันทีมี้เจอยติทางกรรมันตันห้าภาวะวันห้าวิภาวะวันห้าอิ่างทางปัญพิฆเวทุกขะนิโรธหรือยศจังโยตัสสะโยตัสสะเยวะตันห้ายาเซสะวิหะลาคะนิโรธโทจาโหปะชิบ นิสักขุกโมติอานาเรยุอิจทางโคปานนาพิกเวทุกขานี้รลวงคาาไม่มีปฏิปทารือกสัจจ์อยายมีวะอริโยตทางทกกาคิโกลัวมาโคเสยยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวายามสัมมากรรมตัวสัมมาอชีวุสัมมาวายามุสมัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทธังท <c oughs> ุกขังอริยสัจจังติเมผิกกเวบุเพนุรูสุเตสุธรรมีมสุจักขุขัทปาติญาอุทัตปฏิปัญญาอุทัตปฏิวิชาอุทัตปฏิยาโลโกุทัตปฏิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะลินเยยันติเมผิกกเวบุเพนุรูสุเตสุธรรมีมสุจักขุขัทปาติยานังอุทัตปฏิปัญญาอุทัตปฏิวิชาอุทัตปฏิยาโลโกุทัตปฏิ ตังโคปะนี้ทางทุกขังอริยสัจจังปะรินเยตันติเมพิกาวบุเพนนุโรตสุเตสุธรรมเมสุจักขุ้งอุทปาติญานังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอโลกุูอุทปาติอิทังทุกขะสมุทะโยอริยสัจจินติเมพิกาวบุเพนนุโรตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาติญานังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอโลกุูอุทปาติ ต, you, ตังโคปนิทังทุกขะสามุทะโยอริยสัจจังปะห้าพันพันติเมพิกาเวบุเพนวิโรสตสุทัมเมสุจากุอุทัพปฏิยานังอุทัปปฏิปัญญาอุทัปปฏิวิชาอุทัปปฏิยะโลโกุทัปปฏิต่งโคปนิทังทุกขะสามุทะโยอริยสัจจังปะหินันติเีพิกเวบุเพนวิโสตสุทัมเมสุจากุอุทัพปฏิยานังอุทัปปฏิปัญญาอุทัปปฏิวิชา อุทปปติยโลโกอุทปปติอิทังทุกข์นิโรธโทอริยสัจจันติเมพิฆวบบเพีนุโสุเตสุตมีสุจักขุงอุทัปปติยานังอุทปฏติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปฏติยโลโกอุทปปติตังโคปะนิทังทุกขนิโรธโทอริยสัจจังจันจิกาปันพันติเมพิฆวบบเพีนุโรสุเตสุตมีสุ จากพุทธปปฏิยานังอุทธะปติปัญญาอุทธะปติวิชาอุทธะปติอะโลโกอุทธะปติตังโคปนิทังทุกขานิโรธลิยัสจังจันจะิกันติเมพิกเวบุเพนุลุสุเตสุธรรมเมสุจากพุทธะปติยานังอุทธะปติปัญญาอุทธะปติวิชาอุทธะปติอะโลโกอุทธะปติยิทังทุกขานิโรธาไมนิปฏิปทาิภลิยัสจังติเมพิกเวบุเพนุลุสุเตสุธรรมเมสุ จากคุ้งอุทัปปติยานังอุทปปติปัญญาอุทปปติวิชาอุทัปาติอโลคุอุทปปติตังคู่ปานิทางทุกขันนิโรคะถาไม่ในปฏตติปทาฤยสดจังพราเวนตันพันติมียพิโกวบุเพนรูสุเตสุธรรมเมีสุจากคุ้งอุทปปติยานังอุทปปติปัญญาอุทปปติวิชาอุทปปติอโลคุอุทัปาติตังคู่ปานิทางทุกขันนิโรคะถาไม่ใีปฏตติปทาฤยาสดจังพภาภาวิตัน มีพิกบุเพนสุตสุธรรมสุจงหุอุทัปติญาณุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติอโลโกุทัปาติวาวาีวัจะมีพี่ก็เวอเมสุดจะตูสูอริยสัจเจสุอายวันติปะิวันยังทวาทากาลังยทาภูตังยานกทนจะนังนัตุวิสุตัอโหสิ นิวตาวหังพิกะวีสัตีวีวัคเกโลเจสัพพมจิสัพพมจิสะสัพพมานิยาปชายาสัตีวัมนุสชายาอนุตตะลังธรรมสัมมาสัมพุทธิงสัมมาสัมพุทโธปัจจัญญาสิญยตตุจะคู่มียพิกะวียิมีสุตุจะตุสุอริยสุจีสุอีอีวันติปะ ยิวันยังทวาทัสสะกาลังยัตทัฟูตังยานัทัสสานังสุบิสุทังออหุสีอะตาหังพิกเวสัพทีวะเกโลเกสัพมะเจสัพมะเจสัสสัพมันิียปชายาสัตธีวะมนุสัยยะอนุตตะลังธรรมสัมมะสัมพุทิสัมมาสัมพุทโผดจดยาสิงยาณจัดปัดนะมีทัสสศนัง อุทะบาสิอุปาวะเววิมุติอัจมันตะตาชาตินัตทิธานิ b ุนั a พ p h a v o j อาาิทัมโวจัพทวาอุตตะมะนาปัจจัวคิยาเพียกูสวัสตโตอะพาสิตังอะพินันทุงอมะมจะจะิมะจัปตะเว ยะมะกันันะมิงพันยะมานีอายะสามันโตโกตัญยสาวิและชังวิตะมะรังธรรมะจักผูอทตปาติยังกินเิสมุตทะยะธรรมังสับปันตังนิโรทธรรมิมันติแปลว่าติเตจะพระควาธรรมะจะกเก็ปุมาติวะัะธรรมโนซาเวสุงอตัมพระควาพาละ สยี่สิบปัตตานีไม่ขันธาย่อนุตตะลังธรรมะจักรังปวัตติตังอัปปะดิวัตติยังสัมมาเนนะวะพราหมณีนะวะทีเรนะวะมารีนะวะพราหมะมนุตวากีเกนะเกนะ์จิวารุกะสเมนติคุมมานังเทวะนังสัตตังสุตตวันจตุมหาราชิกาเทวะเสตตมุนโรซาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวะนังสัตตังสุตตวัน ตาวัดติงซาเทวสัตวธรรมนุสซาเวสุงตาวัดติงซานางเทวนางสัตต์งสุตตวายามาเทวสัตว์ธรรมนุสาเวสุงยามานางเทวนางสัตต์งสุตวายาตุสิตาเทวสัตวธรรมนุสซาเวซุ้งตุสิตานางเทวนางสัตต์งสุตตวานิบมาลติเทวสัตว์ธรรมนุสาเวสุงนิบมาลตินางเทวนางสัตว์สุตทสัตว์ธรมนุสซ้งมตนางเทสัตว์ทางสุตวาปารินิมวสตว์ธสัา วัตตีเทวสตัตธมโนสาเวสุงปะลจนิมิตต์วัสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวะพรหมะกายิกาเทวสะสัทมโนสาเวสุงเอตัมภควาตานังตาปะละาลานะสิยังอิสิป,ปัานิมิขตาเยอนุตลังธรรมะจักกังกววัตติตังอป,ปะลิวัตติยังสะ มะเนนาวาพรหม,มะเ,เนะาาเนวา,มมานวาทีวีนาวามาลีนาวาพรหมะนวากิจิวาโลกาเสมติอิสิปะเตนะขะชีนะเีนะมะเตนะย,ย,ย,ยาวาพรหมะโลกาทัสโสทอุอภพชิกอะยันจะสะหสะะทะสหะทัสสีโลกา ตาสสังกรมปีสังกับกมปัมปีสัมปะเวทีอัปปะมาโนจะโอโโอราโอพาโซโลเกป o ตุระโหสิอัตติปกรรมมีวัทเทวานังทีวานุภาวังอัตะคูพักวาอุทานังอุทานิสสิอั